สวัสดีค่ะพี่น้อง Madee MeesukPlus ค่ะ พาพี่น้องไปเที่ยวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ สิไปกินข้าวบ้านญาติค่ะ นี่ล่ะค่ะทางไปบ้านญาติเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อากาศก็ดีค่ะ แจ่มใส เก็บภาพสวยๆมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงของเทศกาลอีสเตอร์อยู่เนาะค่ะเนาะ ผู้คนเขาก็สิอยู่กันในบ้าน เขาบ่ค่อยออกมาในถนน เขาฉลองกันในบ้านค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของล็อกดาวน์ ฉลองก็ฉลองบ่ได้เกินห้าคนเนาะค่ะเนาะ สองครอบครัว เพราะว่าเขายังเป็นโรคกันหลายอยู่ค่ะ ผู้คนเขาก็เลยเป็นเงียบๆเนาะ เงียบตั้งแต่ในถนนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าในหมู่บ้านบ่เงียบค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่ง รถบ่ติดค่ะ นี่คือดอกไม้ประจำเทศกาลเลยค่ะนี่ อีสเตอร์ เทศกาลอีสเตอร์ต้องมีดอกไม้ตัวนี้ค่ะ สวยๆ นี่ค่ะ อีสเตอร์ต้องมีรูปไข่ สัญลักษณ์ของไข่ แล้วก็บ่อน้ำ เป็นคล้ายๆกับรุ้งกินน้ำนะคะ จะมีหลายๆที่ ตามหมู่บ้านเขาจะประดับไว้ หลังจากกินข้าวแล้วก็ออกมาเที่ยวกันค่ะ เก็บบรรยากาศอีสเตอร์มาฝากพี่ฝากน้อง น้ำใสๆ นี่ถ่ายย้อนแสงค่ะพี่น้อง มาทางนี้สิเป็นบวกเก่าเนาะ เขาเอิ้นบวก แล้วก็ไปนั่นก็เป็นโรงเรียนค่ะ โรงเรียนอันมัธยมต้นค่ะ อยู่นี่ ตึกนี่ล่ะค่ะ ตึกสวยๆนี่ บ่แม่นตึกดอกค่ะ มาทางนี้ก็สิเป็นบวกเนาะค่ะเนาะ เป็นปราสาทเก่าค่ะ เมื่อครั้ง 600-700 ปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าเข้าไปเบิ่งข้างในบ่ได้ เพราะว่าเป็นของส่วนตัวของเขา มีคนรวยเขามาซื้อไว้ค่ะ เบิ่งได้แต่ข้างนอก ท้องฟ้าก็แจ่มดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ Madee MeesukPlus แหน่เด้อค่ะเด้อ ฝั่งนี้ถ่ายบ่งามค่ะ วิดีโอเลยเอารูปมาลง สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเนาะค่ะ ค่อยพบพ้อกันคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ร่ำๆรวยๆ สุขภาพดีค่ะ